หากว่าคุณชอบดูภาพยนตร์แนวสงครามโบราณ สัตว์ที่มักจะถูกนำมาใช้เป็นยานพาหนะ ไม่ว่าจะเพื่อการรบหรือว่าการเดินทาง ส่วนมากก็จะเป็นม้าและช้างใช่ไหมครับ แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว ยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งครับ ที่ถูกมนุษย์นำมาเป็นสัตว์เลี้ยงและใช้ประโยชน์กับมัน ในยุคของอียิปต์โบราณและเมโสโปเตเมีย นั่นก็คือลา สัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายคลึงกับม้า แต่ทว่ามีขนาดร่างกายเปล่าเลยครับท่านผู้ชม เห็นหน้าตามันมึนๆอึนๆแบบนี้ มันก็สามารถขับไล่สัตว์นักล่าที่ชอบเข้ามาก่อกวน หรือหมายปองจะกินมันได้หลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของสัตว์นักล่า 5 ชนิด ที่ต้องมาพลาดท่าเสียทีให้กับลา ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ เสือดาวหิมะ สัตว์นักล่าที่ชอบโจมตีสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่า และล่าเพื่อกินได้สำเร็จอยู่บ่อยครั้ง แต่ถ้าหากวันนั้นมันหิวจนหน้ามืด และดันไปยุ่งกับลาที่มีจิตใจเข้มแข็ง มันก็อาจจะพลาดท่า และต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนก็เป็นได้ อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่เสือดาวหิมะต้องการจะล่าลากินเป็นอาหาร และตัวมันสามารถกัดไปที่คอหอยของลาได้แล้ว แต่ลาตัวนี้ฉลาดและใจสู้อย่างมากครับ มันหาทางสะบัดเสือดาวหิมะจนหลุด เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม ลาได้วิ่งไล่ล่าเสือดาวหิมะซะจนฝุ่นฟุ้ง จนเสือดาวหิมะต้องหนีเพื่อเอาตัวรอด <laughs> แม่ดีนะครับที่เสือดาวหิมะวิ่งหนีได้ทัน ไม่อย่างนั้นแอดว่ามันจะต้องโดนลาตัวนี้เอาคืน จนตัวของมันต้องสิ้นชื่อไปแล้วก็เป็นได้ เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านทราบดีครับ ว่าหมาป่าคือสุดยอดนักล่าอีกชนิด ที่มียุทธวิธีการล่าที่ยอดเยี่ยม และมีเปอร์เซ็นต์การล่าที่สำเร็จสูงอย่างมาก แต่แอดคิดว่าการล่าลาในครั้งนี้ หมาป่าน่าจะเลือกเหยื่อผิด หรืออาจจะเลือกจังหวะโจมตีได้ไม่ดีแน่ๆเลยครับเพราะหลังจากที่มันเริ่มวิ่งไล่ล่าลาตัวนี้ ด้วยการพยายามวิ่งล้อมหน้าล้อมหลัง มันก็โดนลาวิ่งพุ่งชนเข้าใส่ หรือแม้ว่าลาจะลื่นล้มในขณะวิ่ง มันก็ยังสามารถถีบเข้าหน้าหมาป่าไปได้อีก ซึ่งผลลัพธ์ในการไล่ล่าตอนสุดท้ายนั้น ไม่รู้ว่าจบลงแบบไหนเพราะคลิปได้ตัดไป แต่ที่แน่ๆเลยครับท่านผู้ชม หมาป่าที่โดนลาวิ่งชนและโดนลาถีบเข้าไปนั้น น่าจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยอย่างแน่นอน ไฮยีน่าสัตว์ที่อาศัยและออกล่าร่วมกันเป็นฝูง และมีอาวุธที่ทรงพลังก็คือกรามที่แข็งแรง ถึงขนาดบดขยี้กระดูกเหยื่อจนไม่เหลือซากได้ แต่เชื่อแอดไหมครับ ว่าสัตว์ที่ดุร้ายและน่ากลัวอย่างไฮยีน่านี้ กลับต้องเคยพลาดท่าให้กับสัตว์อย่างลา มาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่ไฮยีน่าพยายามก่อกวนลา จนทำให้ลาเกิดความรำคาญและโมโห ลาจึงจัดการเอาปากงับไปที่หัวไฮยีน่าและยกมันขึ้นมาจนไฮยีน่าตัวลอยแม่ไม่รู้ว่าลามันคาบเพื่อเล่นหรือคาบด้วยความโกรธแต่ที่แน่ๆเลยครับไฮยีน่าตัวนี้น่าจะเกิดอาการคอเคล็ดและหมุนคอไม่ถนัดไปอีกนานอย่างแน่นอน ตามพื้นที่ในไร่นาของต่างประเทศ ชาวไร่ชาวนามักจะชอบเลี้ยงสุนัขไว้จำนวนหนึ่ง เพื่อให้ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลป้องกันสัตว์ป่า ที่ชอบเข้ามาลักลอบกินพืชผลผลิต หรือเอาไว้ต้อนสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นกันใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนเจ้าสุนัขเฝ้าไร่ตัวนี้ มันน่าจะอ่อนประสบการณ์ไปหน่อยนะครับเพราะหลังจากที่มันเห็นลาเข้ามาในพื้นที่ที่มันต้องรับผิดชอบ มันได้วิ่งไล่ลาสองตัวนี้ทันที แต่ที่ไหนได้ครับท่านผู้ชม พอลาสองตัวนี้ตั้งหลักได้เท่านั้นแหละ สุนัขเจ้าถิ่นกลับโดนลาวิ่งไล่กลับ มันจึงต้องวิ่งหนีลาจนหางจุกตูด โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ที่สุนัขตัวนี้วิ่งหนีนี่มันวิ่งไปตั้งหลัก หรือว่าวิ่งหนีแบบจริงจังก็ไม่รู้นะครับเนี่ย สัตว์นักล่าชนิดสุดท้ายที่ต้องมาพลาดท่าเสียทีให้กับลา นั่นก็คือเจ้าสุนัขจิ้งจอกครับ โดยที่คลิปวิดีโอนี้เจ้าของคลิปได้ระบุใต้คลิปไว้ว่า สุนัขจิ้งจอกพยายามจะล่าลูกของลากิน แต่มันดันพลาดท่าถูกแม่ลางับเข้าไปเต็มหัว จนตัวของสุนัขจิ้งจอกต้องห้อยต่องแต่งอยู่แบบนี้ ได้เห็นภาพแบบนี้แล้ว ไม่รู้ว่าจะชื่นชมลาในความเก่งกาจหรือจะสงสารสุนัขจิ้งจอกดีไม่รู้นะครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์นักล่า 5 ชนิด ที่ต้องมาพลาดท่าเสียทีให้กับลา ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ